ในการเชิญเครื่องสักการะหรือเครื่องถวายราชสักการะ ในลักษณะที่มีพานรองรับสิ่งของ ซึ่งเช่น พานพุ่มเงินพุ่มทองนะครับพุ่มเงินพุ่มทองหรือพุ่มดอกไม้ มีข้อสังเกตบางประการสำหรับเจ้าหน้าที่ผู้เชิญนะครับ บางทีจะเห็นว่าในการเชิญมานั้นจะใช้มือจับตรงบริเวณนี้ หรืออุ้มในลักษณะนี้ หรือบางที่ก็ใช้วิธีจับที่ฐานนะครับ ข้อสังเกตในการปฏิบัติคือให้จับตรงบริเวณเอวพานนะครับ ใช้มือ 4 นิ้วนะครับ ด้านหน้านะฮะเรียงชิดติดกันแบบนี้ ด้านหลังใช้หัวแม่มือล็อกนะครับ แล้วก็เชิญไปในระดับหน้าอกนะในระดับหน้าอก ไม่ให้ขึ้นสูงจนบังหน้านะครับ หรือต่ำเกินไป และข้อสังเกตอย่างหนึ่งคือถ้าหากมีพู่ลักษณะนี้นะครับ ก็ให้หันพู่ออกในการเชิญนะครับ โดยพุ่มทองจะเดินตามหลังหัวหน้าส่วนราชการอยู่ฝั่งทางด้านขวามือ พุ่มเงินเดินตามหลังอยู่ฝั่งทางด้านซ้ายมือนะครับ ในลักษณะการเชิญให้เชิญพู่ออก แล้วก็วางมือไว้ที่ตรงบริเวณเอวพานแบบนี้นะครับ